ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบิดามารดาผู้มีพระคุณล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้ว บุตรผู้กตัญญูพึงอย่าปล่อยให้ความระลึกถึงสิ้นสุดลงเพียงแค่คราบน้ำตา หากแต่จงเปลี่ยนความอาลัยนั้นให้เป็นกุศลกรรม เพื่อทดแทนพระคุณอันหาประมาณมิได้ของท่าน จงรู้เถิดว่า แม้ร่างท่านจักดับสูญไปแล้ว แต่ดวงจิตย่อมยังรับรู้ในบุญกุศลที่ลูกกระทำด้วยใจบริสุทธิ์ เมื่อบุตรได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล อันประกอบด้วย ทาน ศีล ภาวนา และตั้งจิตอธิษฐานส่งไปให้ท่านด้วยความระลึกถึง ท่านย่อมได้อนุโมทนาและพลอยได้รับอานิสงส์นั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในคัมภีร์พระไตรปิฎก ตถาคตตรัสไว้ว่า สัตบุรุษผู้ใดมีจิตอันกตัญญู กระทำบุญแล้วอุทิศให้ญาติผู้ล่วงลับ ญาตินั้นย่อมได้รับส่วนบุญดังแสงประทีปที่ส่องในห้องมืด เพราะฉะนั้นผู้ใดยังมีความรักในพ่อแม่แม้หลังความตาย จงเร่งทำบุญอุทิศให้ท่าน อย่ามัวเศร้าโศกโดยไร้ประโยชน์ จงถวายสังฆทาน บวชอุทิศ สร้างวัดวาถาวรวัตถุ หรือแม้เพียงถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้บุญนี้จงถึงแก่บิดามารดาข้าพเจ้าผู้ล่วงลับไปแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การตอบแทนพระคุณพ่อแม่มิได้จบลงเมื่อท่านสิ้นชีวิต แต่ยังดำเนินต่อไปได้ด้วยบุญกุศลอันเป็นเสบียงแก่ท่านในสัมปรายภพ และเป็นความดีงามสืบทอดถึงลูกหลานในภายหน้า ผู้ใดกระทำได้เช่นนี้ ย่อมได้ชื่อว่าเป็นบุตรผู้กตัญญูทั้งในโลกนี้และโลกหน้า